สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมการทำกระถางเอาไว้ใช้เองนะครับ ก็กระถางเล็กๆนะครับผมเราใช้กระถางเก่าเป็นพลาสติก เพราะว่ามันพังไปแล้ว ครับนี่ฮะ ก็ข้างในก็จะเป็นทราย นี่นะครับ เราปั้นทรายไปก่อนนะครับผม ปั้นทราย ข้างบนถือ เนี่ยถือนิ่งๆนิ่งๆ นี่นะฮะถ่าย นี่เราปั้นทรายไปก่อนครับ ปั้นให้สวยๆเลยแน่นๆนะครับผมทราย วิธีทำง่ายๆนะครับผม ทำไว้ปลูกดอกไม้ เราปั้นเป็นรูปของกระถางก่อน ทรายก็ต้องเปียกหน่อยนะครับผมไม่งั้นปั้นไม่อยู่ พรมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็วางดูนะครับ เอากระถางเขาวางดู นะฮะ ข้างๆก็อยู่ที่2 เซนนะครับผม เนื้อปูน รอบข้างเอาไว้2 เซนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะปิดเป็นตูดอีกทีหนึ่งตูดกระถางพอดี ก็เดี๋ยว ดูวิธีการเทนะครับผมอันนี้ก็ได้แล้วนะครับผม ขั้นตอนในการทำ เราก็ปั้นปูน รอบข้างก่อน ปั้นให้ได้2 เซนนะครับผม ถ้าบางไปก็มันจะหัก แล้วก็ไม่สวย ปูนก็ให้มันเข้มหน่อยนะครับผม ใส่ทรายน้อยๆนะครับผม ผสมให้มันเข้มหน่อย นะครับผม ได้แล้วนะ ก็ยกกระถางวางทับไป ใช้สายตาวัดเอาเลยนะครับผม แล้วก็กดลงไป กดให้ได้อยู่ประมาณ2 เซนนะครับผม หนามากก็ไม่ดีนะครับผมหนาก็จะหัก เราก็ใช้ปรอทวางนะครับผมให้มันได้ระดับ ข้างเลยนะครับ กดให้มันได้ระดับ องศา นะครับผม ก็ต่อไปเราก็จะเตรียมเทนะครับผม ฐานนี้ดี เตรียมเทนะครับเมื่อได้ระดับแล้วเราเตรียมเทเลยผสมปูนเหลวๆนะครับแล้วก็เทเข้าไปเลยนะครับ ต้องหาไม้มาหนุนทับไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว มันจะเด้งขึ้นมานะครับผมมีแรงดันนะครับ ต้อง ครับทีนี้ก็จะเป็นปูนนะครับผม ผสมให้เข้มๆหน่อยนะครับผมเหลวๆหน่อย คนให้มันเข้ากันนะครับ นี่นะครับผมพอได้ที่เราก็เอาไปเทนะครับผม ก็เทใส่ตัวนี้ไปเลย ครับผม
ตั้งตี 4 ทุ่ม 4 ทุ่มរួច 6 โมงเช้า
บอกรีบไปเดิมต้อง 6 ทุ่ม
ไม่ถึงเลย
นี่นะครับผมแกะไปก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็มีรูอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ก็ใช้แบบทั่วไปนะครับผมกระถางเก่าๆมารีไซเคิลทำใหม่ได้นะครับ นี่นะครับผม ไม่ต้องซื้อนะครับผม เป็นกระถางปูน
2,000
นี่นะครับ
ยืนลำต้นต่างประมาณ 20,000 กว่า
นี่นะครับผม ก็ ทำไว้เยอะๆนะครับผม เนี่ยอันนี้ข้างหลังนะครับผมก็มีขา นะครับเจาะรูไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็รูปทรงก็กระทัดรัดดีสวยงามนะครับผม ก็เวลามันแห้งหมดก็จะไม่หนักนะครับ หนาอยู่ที่2 เซนกว่า มีรูอยู่ทุกตัวต้องมีรูนะครับผม รูระบายอากาศข้างล่าง โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ